พระราชวังและวังในประเทศไทย ภูพานราชนิเวศน์และทักษิณราชนิเวศน์ การเสด็จเยี่ยมราษฎรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระตำหนักสำหรับเสด็จแปรพระราชฐานไปประทับแรม ซึ่งทรงเลือกแบบและที่ตั้งด้วยพระองค์เอง ท่ามกลางป่าเต็งรัง บริเวณเนินเขาภูพาน อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร คือพระตำหนักภูพานราชนิเวศน์ ประกอบด้วยพระตำหนักที่ประทับ พระตำหนักปีกไม้ที่ประทับของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และพระตำหนักสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ศาลาคำหอม เป็นศาลาทรงงานและพระราชทานเลี้ยง และมีศาลาส่งเสริมศิลปาชีพ ซึ่งโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดแสดงผลงาน เมื่อเสด็จแปรพระราชฐานไปประทับแรมด้วย ภายในพื้นที่ สามร้อย ไร่เศษ ณ บริเวณเขาตันหยง ตำบลกะลุวอเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส เป็นที่ตั้งพระตำหนักทักษิณราชนิเวศน์ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จแปรพระราชฐานไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจในภาคใต้เป็นประจำทุกปี พื้นที่ส่วนบนเป็นที่ตั้งพระตำหนักที่ประทับได้แก่ พระตำหนักตันหยง และศาลาบุหลัน ศาลาอเนกประสงค์สำหรับประกอบพระราชพิธีและฝึกงานศิลปาชีพ พื้นที่ส่วนล่างเป็นที่พักข้าราชบริพาร หน่วยแพทย์ สถานที่ฝึกสอนศิลปาชีพ มีนามคล้องจองกันว่า ศาลาบุหรงสวนสัน ศาลาอนะจำนัน ศาลาปาหนันแดนดง เป็นต้น และยังมีสวนไม้ประดับ ซึ่งโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปลูกพันไม้ท้องถิ่น ที่ใช้ประโยชน์ในงานจักสานของโครงการศิลปาชีพ อาทิย่าลิเภา ทักษิณราชนิเวศน์ในภาคใต้ และภูพานราชนิเวศน์ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งความอยู่เย็นเป็นสุขของอาณาประชาราษฎร์ และความร่มเย็นใต้ร่มพระบารมีทั่วแผ่นดินไทย